สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และสามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆ หรือว่าคนที่มีคู่ มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้เดือนแห่งความรักจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่พระนะคะ ห้าดาบ The World Chariot อัศวินถือไม้ สิบไม้เท้า เจ็ดดาบ แปดดาบ The Empress แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ ห้าไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าช่วงเดือนนี้นะในหลายคน ถึงจุดอิ่มตัวนะ เกี่ยวกับความรัก บางคนอาจจะปรงปรงปล่อยวางเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยอะไรใยดีเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่านิ่งเฉยนะคะ หรือที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณปล่อยวางนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ถือว่าไพ่ใบเนี้ยคุณมีสติที่ดีนะคะ มีเหตุผล ที่ผ่านมาคุณให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยคู่หรือว่าคนรักอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไรคุณเข้าใจเขาเขาทุกอย่างนะ คุณพยายามที่จะเข้าใจเขาทุกอย่างแล้วก็ให้อภัยตลอดมานะคะ แต่ในบางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะ ในบางครั้งให้อภัยมากเกินไป เขาก็อาจจะได้ใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ายังไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ คุณก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ท้อจนถอดใจอะ แต่อันนี้เรามาดูซิว่าไพ่ใบนี้ทำไมในหลายคนถึงจุดอิ่มตัวนะคะ เฉยๆเกี่ยวกับความรักนะคะ เรามาดูไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไร มองว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวนะคะ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้หรือไม่ก็แค่หวังผลประโยชน์นะคะ หรือในบางครั้งคุณทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ หรือเขาอาจจะเห็นคุณเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หรือในบางครั้งเขาทำดีกับคนอื่นแต่ยกเว้นภายในครอบครัวนะคะ หรือคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขานะคะ เขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณ ก็เกิดความเบื่อ ก็เกิดความเบื่อหน่ายทั้งสองฝ่ายนะคะ มักจะหันหลังให้กันบ่อยๆนะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกันนะคะ เป็นปัญหายุ่มยุ่มยิ้มยิ้มนะคะ แต่เหมือนกับว่าสะสม เป็นปัญหายุ่มยิ้มก็จริง เป็นปัญหาเล็กๆก็จริง แต่ค่อยๆสะสมกันมานะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ก็ได้ แต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าความรักของคุณจะต้องแฮปปี้ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์สดใสนะคะ ในไพ่อะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ได้ไพ่ The World นะคะ คุณมีทุกอย่างเพียบพร้อม perfect นะคะ แต่ลึกๆแล้วอะเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ ความรู้สึก ความรู้สึกที่คุณน้อยใจคนรักอะคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่สนใจ ไม่ค่อยอะไรใยดีคุณ แล้วก็ไม่ค่อยห่วงใยคุณเท่าไหร่นะคะ คุณมีเรื่องน้อยใจคนรักนะคะ ทั้งๆคุณมีทุกอย่าง แต่สิ่งที่คุณยังไม่มีก็คือความสุขที่แท้จริงนะคะ เหมือนกับว่าสุขก็สุขไม่สุดนะคะ แต่อันนี้มาดูว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไร อดีตที่ผ่านมามองว่าคุณและคนรักอาจจะห่างๆกันนะคะ มีความห่างเหินหมางเมินกันไปนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างทำงานนะคะ ไม่สนอกสนใจ หรือบางคนอยู่ใกล้กันก็จริง เป็นคู่อยู่ครอบครัวนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ก็ไม่ได้ให้ความสุขต่อกันหรือว่าไม่ค่อยให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ ก็เลยเกิดความห่างเหินมากกว่านะ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการต้องการความรักที่จีรังยั่งยืน หรือต้องการคู่คนรักที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เอาอกเอาใจสนใจคุณบ้างนะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ส่วนด้านอนาคตนะคะ อนาคตไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ มีปัญหายุ่งเหยิง มีปัญหาที่ยังสะสางไม่เสร็จสิ้นนะคะ สิบไม้เท้า เห็นไหมยิ่งสะยิ่งเก็บกวาดใบไม้ ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนะ แสดงว่าจะต้องมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่คุณต้องรับมือหรือว่าแก้ไขในอนาคตนะคะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยๆกันอยู่มองว่าก็ยังมีปัญหากันไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับว่าเจ้าแง่แม่งอนนะคะสำหรับคนคุยๆหรือว่าคนที่มีคู่มีครอบครัว ส่วนคนโสดถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจคุณนะคะ หรือว่าคบกันไปก็อาจจะยังไม่ใช่ หรือมามาไปไปนะคะ ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องดูดูกันไปก่อนนะสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะอยู่ทางไกลห่างไกล หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์นะ ต้องค่อยๆดูกันไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่งให้ใจเขาทั้งหมดนะคะ เพราะเพราะว่าในบางครั้งอ่ะเราต้องศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆนานๆนะคะ ในบางครั้งเพียงแค่แรกๆอ่ะน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะคะ แต่นานๆไปก็อาจจะกลายเป็นรักขมได้นะ แต่อันนี้มาดูว่า สิ่งที่คุณกลัวกลัวกลัวอะไรกลัวว่าคนรักคุณอาจ จะจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือว่าเขามีอะไรปิดบังคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะจับโกหกเขาได้หรือเขามีอะไรที่ไม่เปิดใจคุยกับคุณทั้งหมดอาจจะมีอะไรปิดบังลับลมคมในไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะคะหลบๆซ่อนๆคุณก็เลยกลัวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบคนที่รักษาสัจจะจริงจังจริงใจนะคะไม่ปิดบังนะคะแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาที่ มีอะไรที่ปิดบังกันนะคะไม่ชัดเจนนะคะ ส่วน ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนหรือว่าเป้าหมายในชีวิตนะคะก็คือวางแผนไว้ว่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตามีความอบอุ่นมีชีวิตอยู่ดีมีความสุขนะคะ แต่ภาพไพ่อะคุณมีความกังวลนะตรงกันข้ามนะคะเห็นไหม แปดดาบอะเครียดคิดมากอึดอัดกดดันนะคะ เหมือนกับว่าปัญหา ปัญหายิ่งแก้ก็ยิ่งมีนะคะหาทางออกไม่ได้อะ ตรงกันข้ามนะคะกับเป้าหมายที่คุณวางแผนเอาไว้นะแต่อันเนี้ยมาดูซิว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักนั้น จะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือว่ามาเริ่มต้นใหม่หรือมีอะไรที่ perfect สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนะคะ เราก็มาดูว่าไพ่ใบสุดท้าย สิ่งที่ได้รับคืออะไรห้าไม้เท้านะคะยุ่งเหยิงนะคะยังมีปัญหาความรักของคุณเหมือนกับว่ายังมีมรสุมชีวิตอยู่ที่ต้องรับมือนะคะอาจจะมีปัญหาอย่างที่บอกนะคะอนาคตนะคะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ยิ่งแก้ไขก็เหมือนกับว่ายิ่งมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะยังไม่สามารถสะสางปัญหาได้เสร็จสิ้นนะยังต้องต่อสู้อุปสรรค ปัญหาต่างๆไปได้นะคะคุณต้อง พยายามสู้อดทนนะคะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกับคนรักนะคะจะต้องผ่านมรสุมปัญหาชีวิตนี้ไปให้ได้นะคะขอให้ใจเย็นๆนะคะขอให้ใช้เหตุผลแล้วก็มีสตินะคะมีอะไรก็ควรหันหน้าคุยกันจะดีกว่านะแล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองนะคะในบางครั้งคนเราไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนคุยๆหรือว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวที่มีปัญหานะคะ ส่วนคนโสดยังไงก็ขอให้ ดูๆกันไปก่อนนะคะเพราะว่าลักษณะภาพไพ่อะ อาจจะมามาไปไปหรือว่ายังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ใจเย็นๆนะคนเราถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะถ้าคนที่ใช่ยังไงก็ต้องอยู่กับเราแต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ยังไงเขาก็ต้องไปนะคะเมื่อถึงเวลาเราก็จะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ แต่เนี้ยมาดูว่าปัญหาที่เกิดอะ ดูไพ่คำแนะนำนะว่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกิดเป็นเพราะอะไร ในภาพไพ่ออราเคิลนะ มองว่าในหลายคนน่ะที่มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมีปัญหาขัดแย้งเพราะว่าต่างคนก็เหมือนกับว่าต่างอ่านหนังสือเห็นไหม นั่งอ่านหนังสือกันคนละเล่มอ่ะ จะให้เนื้อหาเหมือนกันทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้ จะให้มีความเข้าใจเหมือนกันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่านหนังสือกันคนละเรื่องและคนละเล่มนะคะ มันก็เหมือนกับว่ามีความแตกต่างอ่ะ ก็เลยทำให้มีปัญหาระหว่างคุณและคนรักนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจนะคะ หรือมีอะไรที่เข้าใจผิดกันก็มีความเป็นไปได้ บางคนก็อาจจะหันหลังให้กัน นั่งหันหลังให้กัน ไม่พูดไม่คุย บล็อกกันไว้ไม่ติดต่อ เว้นระยะห่างนะคะ แต่ก็แนะนำว่าให้คุณน่ะพยายามที่ปรับความสมดุลปรับความ balance นะคะ พลังหยินหยางเห็นไหม อีกคนร้อนอีกคนเย็นนะคะ ก็สามารถไปด้วยได้นะคะ สามารถไปด้วยกันได้นะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรคุณไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าบางคนสองจิตสองใจจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ อีกใจหนึ่งก็ยังรักเขา อีกใจหนึ่งก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนกับว่าอยู่คนเดียวมีความสุขมากกว่า แต่อีกใจก็ ยังอยากรักษาสถานะครอบครัวเอาไว้เพื่อลูกเพื่อเพื่อเต้านะคะ เพื่อลูกเพื่อเต้านะคะ ก็พยายามที่จะก้าวข้ามกับปัญหาไปให้ได้นะคะ และสุดท้ายมองว่าในหลายคนก็กลับมาแฮปปี้มีความสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ และไพ่ใบนี้ ก็เตือนสำหรับคนโสดอย่างที่บอกนะ ความรักอาจจะยังไม่จีรังยั่งยืนนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเป็นไพ่เรือกระดาษนะคะ เป็นไพ่ความรักแบบเด็กๆอ่ะ อาจจะ สามวันดีสี่วันไข้นะคะ มามาหายหายนะคะ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะคะ ยังไงก็ต้องพยายามดูดูไปก่อน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่านะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าคนที่ใช่ยังไงเขาก็ต้องอยู่กับเรานะคะ ไม่ไปไหนแน่นอน ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวหรือว่าคนคุยคุยกันอยู่อ่ะ อาจจะมีความระแวงสงสัยไม่ไว้ใจคนรัก อาจจะไปแอบดูแอบส่องแอบมองเขานะคะ แอบจับผิด ยังไงก็ขอให้ปิดหูปิดตานะ อย่าไปแอบมองเขานะคะ อย่าไปส่องเขานะคะ อย่าไปจับผิดเขา ขอให้เขามีอิสระภาพเสรีภาพหรือว่ามีความส่วนตัวนะคะ ต้อง เคารพความส่วนตัวของกันและกันนะคะ ก็เป็นการดีที่สุดนะ ถ้ารักกันก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน และให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ และคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ บอกได้เลยว่าคุณก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ เห็นไหม มีความสุขเป่าเป่าเค้กอะ มีความสุขอยู่ด้วยกันเป่าเค้กนะคะ มีของขวัญของฝากนะคะ แล้วก็บางคนที่ โกรธกันไป หรือว่ามีปัญหากันไปก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ กลับมีกลับมาคืนดีรีเทิร์นซึ่งกันและกันนะคะ และสิ่งที่ได้รับก็คือเป้าหมายที่ดีนะคะ สามารถก้าวข้ามกับปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดี แล้วก็มีวันที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ กับสิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดในอนาคตนะคะ มองว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ มีความผูกพันกันนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ